ดีเดี๋ยวเรามาฟังความในใจของพระลูกชายศูนย์สาขา161วัดทั่วโลกกันจ้ะตอน โลกพระธรรมอุตรดิตถ์หยัดสู้ณชายแดนไทยลาว นี่จะเปิดด้วยเพลงส่งยิ้มจ้ะ
ส่งยิ้มส่งยิ้มส่งยิ้ม ส่งยิ้มยามเมื่อเฮาพบกัน ยิ้มแย้มยามถามข่าวสวัสดีมีน้ำใจต่อกัน โปรดยิ้มไว้ นานๆเป็นสะพานสื่อสารไมตรี ส่งยิ้มส่งยิ้มส่งยิ้ม ส่งยิ้มยามเมื่อเฮาจากกัน ยิ้มแย้มเอ่ยเอินสั่งฟังคำย้ำเตือนอย่าแปรผัน โปรดยิ้มไว้ให้กัน วันนี้วันหน้าก็จงยิ้ม
ส่งยิ้มไปเรียบร้อยแล้วเนอะ กราบแทบเท้าพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เลิกชื่อพระอัตชาติ อัตชาโต พรรษา11อัตชาติก็แปลว่า สมพรเนาะ นี่แล้วก็ไปเป็นสมพรแล้วเนี่ย ปัจจุบันรับบุญเป็นประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัด อุตรดิตถ์ และหัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ครับ นี่นะสมพร โอ้ พรรษา11นะ ดูสงบสงเงียมสง่างาม นี่เป็นพระเก่าข้ามชาตินะ ก็ต้องเป็นพระแล้วพระเล่านะลุงนะ นี่จ้า สาธุ โอ้นี่ท่านสมภารเนาะ หากย้อนเวลาไปในปีพุทธศักราช 2553 กี่ปีมาแล้วจ๊ะ 4 เนาะ ซึ่งเป็นปีแรกในการก่อตั้งศูนย์ หลังจากที่ได้รับการถวายที่ดินพวกเราก็ไม่รอช้า รีบลุยสร้างบารมีการทันที ผู้มีบุญนี่นะ จับถ่านก็เป็นทองนะ เพราะฉะนั้นดูมือให้ดีนะ นี่นะ จับถ่านเป็นทองนะไอ้ใครเอ่ยจับถ่านเป็นทอง
นางกีสาโคตมีครับ
นาง
กีส
นาง นาง เก่งๆเนี่ย <laughs> มีบันทึกไว้ใน ไหนอะ
ในธรรมบทครับ
ในธรรมบทนะ มีบันทึกเอาไว้จ้ะ เศรษฐีพอหมดบุญเอาทองกลายเป็นถ่าน มันขึ้นอยู่กับทองอะไรเนอะ <laughs> ว่าถ้านี่นะ <laughs> แต่ก็มีมือผู้มีบุญ นี่นะ นางกีสาโคตมีนะ เดินตลาดพอดี ก็สงสัยเอ๊ะทำไมท่านเศรษฐีนั่ง เอาทองมานั่งขายยังกับขายผัก <laughs> ยังกับขายชิ้นปิ้งอย่างนั้นนะ <laughs> ขายไม่หมดก็อิ่มได้ <laughs> พอท่านเศรษฐีทำไมเอาทองมาตั้งขายเนี่ย ไหนไหนไหนทอง ขนาดนั้นขนาดเศรษฐีมองกองไม่เห็นเป็นทองนะ ทั้งนั้นในเดิมเป็นทองเนอะ พอหมดบุญแล้วอะไรอะไรเนี่ยธาตุมันก็เปลี่ยนได้เนอะ ไหนไหนลองจับดูสิ นางกีสาโคตมีก็จับเนอะ ตอนนี้ยังเป็นสาวน้อยใช่ไหมจ๊ะ
เป็นอายุยังน้อยอยู่ครับ
อายุยังน้อยอยู่เนอะ พอจับปุ๊บ เป็นไงจ๊ะ เป็นทองเลยนี่เนาะ มือที่มีบุญพระสั่งสมบุญมานี่สำคัญนะ พระอธิษฐานให้ดีได้ลูกนะใครจะมาอัญเชิญนี่นะ อธิษฐานให้ดี จับอะไรก็ให้เป็นสมบัติให้หมดเนาะ ดีไหม หากย้อนเวลาไปในปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งเป็นปีแรกในการก่อตั้งศูนย์ หลังจากที่ ได้รับการถวายที่ดินพวกเราก็ไม่รอช้ารีบลุยสร้างบารมีการทันที สาธุจ้า ในการพาพระรุ่นเข้าพรรษา มากางเต็นท์ปฏิบัติธรรมและก็พัฒนาพื้นที่ โอ้ถูกหลักวิชาเลยจ้ะ ดีมากเลย เริ่มสร้างน้ำ12ห้อง อาคารเก็บของ1หลัง และอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งทำด้วยเสายูคาลิปตัส โอ้และใช้ซาแลนทำหลังคา โอ้ใช้ของต่างประเทศทั้งนั้นเลย นี่ภาษาต่างประเทศนะ ยูคาลิปตัสเนี่ย สแลนอีก โอ้สุดยอดเลยท่านสมภาร นี่เนาะ นี่ไม่ธรรมดาเนาะ ไปใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ครับสาธุโอ้นี่ใช้ของต่างประเทศเลยเนาะ <laughs> โลก <laughs> มีความตั้งใจว่าจะใช้สถานที่ตรงนี้ สร้างพระสร้างคนให้มีศีลธรรม สาธุจ้าโอ้ทุกบาทสตางค์ที่ใครมาร่วมบุญนี้ได้บุญเต็มที่เลย ทีมงานทุกคนจึงมีความปลื้มใจในบุญใหญ่นี้เป็นอย่างมากครับ นี่จ้า โอ้นี่ ลงชะลอเนาะ และป้าจำเนียนบัวน้ำจืดว้าว แล้วบัวน้ำเค็มมีไหม เหรอ มีความเลื่อมใสพระเดชคุณหลวงปู่เป็นอย่างมาก จึงได้ถวายที่ดินจำนวน113ไร่ สาธุจ้ะ วันอาทิตย์ที่31ตุลาคมพุทธศักราช2553สาธุนี่จ้ะ สา ลุงชลอป้าจำเนียนดูอยู่เปล่าจ้า จงรวย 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 อัศจรรย์เกินกว่าอนันติลานการจา โอ้จิตใจงามงามนะลุงชลอกับป้าจำเนียนบัวน้ำจืดนี่นะ ดีจัง มีบุญนะ นี่ นามสกุลมีบัวดิ พระภิกษุเริ่มเข้าพรรษาปี253ช่วยกันพัฒนาที่ดินผืนนี้ให้เป็นศาสนสถาน นี่เราจะจำไม่มีวันลืมเลือนจนถึงวันสุดท้าย ของชีวิตเลยแหละ เพื่อสร้างพระเป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดี นี่จ้า สาธุ สาธุ สาธุโอ้บวชแล้วต้องอย่างนี้นะจ๊ะ ประโยชน์ตนด้วยประโยชน์ท่านด้วยผู้อื่นด้วยนี่เนาะ จากนั้นก็ได้ใช้สถานที่ในการอบรมเรื่อยมาแบบ ทำไปใช้ไป ถูกหลักวิชาเลยลูกเหมือนวัดพระธรรมกายเลย ทำไปใช้ไปเนาะ อาคารที่สร้างเราก็สร้างเอาไว้ใช้ไม่ได้เอาไว้โชว์ ดีมากเลยลูกแต่ก็โชว์ได้นะ เพราะว่าอาคารนี้เราไว้สร้างคนดีที่โลกต้องการนี่นะจ๊ะ และเขาจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและก็ดับทุกข์ได้ด้วย เนี่ยแต่สมภารให้รู้ไว้เถิดมีบุญมากเลย อาคารไหนเสร็จก่อนก็ใช้อบรมพระภิกษุสามเณร อุบาสิกาแก้วและเป็นที่ปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบันนี้สาธุจ้ะ ก็ยังใช้อบรมพระในโครงการอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย สาธุจ้าโอ้ดีมากเลยลูก ดีมากเลย ทั้งรุ่นฤดูร้อนและเข้าพรรษารวมแล้ว8รุ่น สาธุจ้า ตอนนี้ครูไปเรียกบวชใหม่ๆเนี่ยพอบวชปุ๊บก็ อบรมธรรมทายาทรุ่นหนึ่งเลย โน่น ใช้เต็นท์ แล้วก็อบรมกลางๆเต็นท์ไม่มีต้นไม้เลยเลยจ้ะ มันปลูกไม่ขึ้น เพราะว่า ดินเปรี้ยว แต่ขึ้นแต่บัว เป็นบัวน้ำเปรี้ยว <laughs> ใช่ เมื่อกี้บัวน้ำจืด <laughs> ขึ้นเยอะแยะเลย โอ้ธรรมทายาทเดินจงกรมต้องเอาผ้าชุบน้ำโพกศีรษะเดินกลางแดด เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น <laughs> นี่จ้ะ แต่มีบัว น้ำเปรี้ยวให้ดู <laughs> ดูเพลินๆ <laughs> นี่อบรมไปแล้ว8รุ่น และจัดอบรมเยาวชนนักเรียนอีก4รุ่นครับ สาธุจ้ะ คือว่าไหนๆสร้างแล้วก็ต้องใช้ให้เกินคุ้ม โอ้ถูกต้องจ้ะเกินจะคุ้มเลย
คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มเกินกว่าใครๆ คุ้มนัก คุ้มจะตาย คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มเกินกว่าใครๆ คุ้มนัก คุ้มจะตาย คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มเกินกว่าใครๆ คุ้มนัก คุ้มจะตาย ปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาดาดา คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆ คุ้มเกินกว่าใครๆ คุ้มนัก คุ้มจะตาย ปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาดาดา
อืม <laughs> อ๋อคนหาเพลงได้เก่งๆ <laughs> แล้วมันมีเพลงนี้จริงๆด้วยนะ อดีตมนุษย์นี่ก็เต้นเหมือนมนุษย์เลยนะ <laughs> แล้วมนุษย์ก็เต้นเหมือนอดีตมนุษย์เหมือนกันนะ นี่นะ <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามนุษย์ก็เต้นเหมือนอดีตมนุษย์นี่ <laughs> นี่จะอบรมพระภิกษุสามเณร <laughs> รุ่นฤดูร้อนเข้าพรรษา สาธุ ได้อบรมเลยเนอะ อุปสมบทหมู่100,000รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ทั้งฤดูร้อนและเข้าพรรษา ยังไม่พอนี่จ้ะ อบรมเยาวชนนักเรียนนักศึกษาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นเด็กเก่งและดีปลูกฝังให้มีความรัก ในพระพุทธศาสนาด้วย โอ้มีระบบระเบียบสวยงามมากเลย สา โอ้ท่านสมภารนี่ อบรมนี่ ทั้งพระ ทั้งโยมนี่ทั้งเยาวชน เห็นแล้วน่าปลื้มมากเลย ผู้ถวายที่ก็จะได้บุญเยอะผู้ร่วมกันสร้างก็ได้บุญเยอะผู้มาอบรมก็ได้บุญเยอะนี่จะ สร้างเยาวชนเป็นอาสาสมัครช่วยงานที่ศูนย์อบรมนี่โอ้ดีจัง สาธุเหมือนสร้างวัดพระธรรมกายใหม่ๆก็อย่างนี้จ้ะแบบนี้เลย ดีมากเลยลูกท่านสมภารดีมากเลย นี่ชวนญาติโยมมาร่วมกันปลูกต้นไม้ เหมือนวัดพระธรรมกายเลยนี่เนาะนี่จ้า สา สุดยอดเลยลูกโอ้พื้นที่นี้นะ เกินคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆคุ้มเกินกว่าใครๆคุ้มนักคุ้มจะตาย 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 ปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาดาดา คุ้มคุ้มคุ้มจริงๆคุ้มเกินกว่าใครๆคุ้มนักคุ้มจะตาย ปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาปาปาดาดาปาดาดา
<laughs> เดี๋ยวเจ้านักเรียนใหม่มาเนี่ยเปิดถูกช่องแล้วนะจ๊ะ
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
ว่าครับการสร้างบารมีนั้นพวกเรารู้ดีว่าจำเป็นต้องใช้ความมุ่งมั่นและความ อดทนสูงใช่จ้ะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องผ่านบททดสอบหลายอย่าง เช่นที่อำเภอบ้านโคก ที่อำเภอบ้านโคกนะจ๊ะ เป็นแนวตะเข็บชายแดนไทยลาว ก็เริ่มมีเพื่อนต่างศาสนิกย้ายเข้ามาเรื่อยๆเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ทีมงานจึงจัดโครงการเดินธุดงค์ สาธุจ้ะและจัดพิธีตักบาตรที่จุดผ่านแดนถาวรช่อง <laughs> ภูดูนะจ๊ะเชื่อมสัมพันธ์ชาวพุทธไทยลาว จะมีนายอำเภอบ้านโคก เป็นประธานสาธุจ้ะ นี่ นักเรียนอนุบาลสปป.ลาวดูอยู่หรือเปล่าจ้า เดี๋ยวทักทายก่อน Hello นี่
Hello, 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 My friends. Hello, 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 my friends. Welcome to our country. So happy to meet you. Come on, come on near me. You will see your close friend. I don't want to say goodbye. Look my eye, you will see your best friend forever, hand in hand together. Hello, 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 my friends. Hello, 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 my friends.
ทีมงานจึงจัดโครงการเดินธุดงค์และจัดพิธีตักบาตรที่จุดผ่านแดนถาวรช่องภูดู เชื่อมสัมพันธ์ชาวพุทธไทยลาว โดยมีท่านนายอำเภอบ้านโคกเป็นประธาน เพื่อรักษาพื้นที่ในใจของพุทธศาสนิกชนบริเวณชายแดนเอาไว้ครับ สาธุจ้ะ ยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านจะมีความเชื่อเรื่องผี นี่ และไสยเวทเกือบทุกหมู่บ้าน โอ้นี่จ้ะ ทุกหมู่บ้านเลยครับ <laughs> มีการเซ่นไหว้และใช้คุณไสยในการทำร้ายกันด้วย โอ้ นั่น <laughs> ก็ใช้คุณไสยแต่เราใช้ความใส ความใสของคุณ ที่มีคุณ นี่นะแต่ไม่ใช่คุณใส <laughs> นี่ใช้ ความใสของคุณนี่นะ <laughs> ดังนั้นเมื่อต้องไปชวนบวชในพื้นที่ดังกล่าวพวกเราจึงต้องทำความเข้าใจเรื่องความเชื่อของชาวบ้านให้ดีๆและต้องมีบุญ <laughs> นำทางด้วย เพราะว่าบุญดี อะไรคุ้มนะจ๊ะ
มืดแล้วค่ำแล้วฉันกลัวผีมา มืดนะ มืดนะ ฉันกลัวผีหลอกกลัวกลัวไปหมดซอยนั้นมันมืดไปหมดไม่รู้ผีมันหลบตรงไหน กลัวเสียงที่เห่าที่หอนมันร้อนหัวใจว่าเสียงนั้นใช่คนหรือผี
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว คนไม่ดีเท่านั้นที่โดนผีมันหลอกมันทำบุญ มันทำทานไว้ผีมันไม่หลอกคนดีคบบุญดีไม่ต้องกลัวผีหลอกเพ่ขอบอกผีไม่เคยห หลอกเพ่ผีน่ากลัวหรือก็ยังกลัวเพ่อย่ากลัวคนเด บุญดีจะคุ้มครอง
มืดแล้วค่ำแล้วฉันกลัวผีมา
ไม่ต้องกลัวผีหลอก
มืดนะ มืดนะ ฉันกลัวผีหลอก